คุณผู้ชมครับวันนี้ผม Mr.morgan ยังอยู่ที่ร้านโชคดีครับนะฮะโชคดีครับโชคดีมาก <laughs> มาที่นี่ก็โชคดีจริงๆมีอาหาร ให้ทานแล้วก็มีพระเครื่องให้ชื่นชมด้วยนะฮะที่สำคัญผมมา คุยกับนักดนตรีที่นี่เนี่ยเขามีเครื่องดนตรีเยอะเลยเห็นไหม มีนักดนตรีมาคุยกับผมด้วยวันนี้นะฮะท่านนี้เลยครับเมื่อสักครู่เราแจมกันไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มอร์แกนครับ
ครับผม
ผมนะครับ เดี่ยวเวหานะครับ เดี่ยวเวหาประจำอยู่ที่ร้านโชคดีครับสเต็กนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เช้าเดี่ยวเวหาครับผม
เดียวเวหาเลย <laughs> นี่คือเหมือนกับไอ้จอมยุทธอะไรสักอย่างด้วย
อะไรสักอย่างหนึ่งครับ
มันมายังไงฮะเป็นเดียวเวหา
พอดีมีตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ โชคดีครับนะครับ ก็เจอมิตรสหายหลายหลายท่านนะฮะ
ครับ
นี้มีมีมิตรสหายท่านหนึ่งก็เอ่อเป็น ชอบคุยเรื่อง เรื่องการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยตั้งตั้งฉายาให้ผมเป็นเป็น
อืม
ในในนามแบบศิลปินอะไรเงี้ยนะฮะ
ศิลปินเดี่ยวเวหาโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับก็เลยใช้ชื่อนี้เลย
พี่เดี่ยวแล้วกัน
ใช่ครับพี่เดี่ยวแล้วกันครับผมครับ
<laughs> พี่เดี่ยวนี่คือเป็นนักดนตรีเป็นอะไรมาก่อนยังไงไหมฮะ
ก็คือเล่นดนตรีเล่นเล่นดนตรีมานานแล้วครับมานานแล้วเล่นตั้งแต่
ครับ
โอ้สมัยยี่สิบปีอะไรเงี้ยนะฮะอายุยี่สิบ
คือเล่นเล่นเป็นแนวอะไรฮะตอนนั้น
เล่นเป็นโฟล์คครับโฟล์คซองครับ
เป็นโฟล์คเพลงไทยเพื่อชีวิตหรือเป็นเพลง
เป็นเริ่มแรกเป็นเป็นเพื่อชีวิตก่อนนะฮะ
เพื่อชีวิต
แล้วทีนี้ก็ค่อยค่อยเป็นแนวอื่นผสมเข้าเข้ามาครับผม
ผสมผสานไป นะครับเล่นกีตาร์
ใช่ครับเล่นกีตาร์
แล้วเราได้แบบเล่นตามผับบาร์ร้านอาหารอะไรไหมฮะ
เออผมจะเล่นที่สระบุรีเป็นส่วนใหญ่นะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่สระบุรี
สระบุรีครับเป็นส่วนใหญ่เลยในเวลา
แถวนั้นนี่เขาชอบเป็นคาวบอยนะคันทรีอะไรอย่างงี้ไหม
มีหลายแนวครับที่สระบุรีก็มีหลายแนวมีคาวบอยคันทรีแล้วก็เพื่อชีวิตพวก
นะ
เอ่ออินดี้ก็มีนะครับเป็นตลาด
อืม แล้ว
กว้าง
เราเล่นดนตรี มาตั้งแต่เริ่มต้นไหมครับคือว่าเป็นนักดนตรีมาเลยอ่ะคือแบบใช้ชีวิตหรือว่า ก็เรียกว่าเป็นนักดนตรีอาชีพอะด้านนี้เลยไหมฮะหรือว่าทำอาชีพอื่นๆมา
เคยทำอาชีพอื่นเหมือนกันครับเคยทำงานโรงงาน
อืม
โรงงานทำโรงงานมามาสักพักหนึ่งสองปีแล้วครับแล้วก็ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ก็คือชีวิตมันมันมีอาชีพอย่างอื่นก็มีมีช่างซ่อมทีวีก็เคยทำ
ครับ
เมื่อนานมาแล้วครับนานมาแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นเก่าๆเลยฮะ
ครับ
แล้วก็พอตอนหลังก็ ดนตรีมันคง
ชักนำมา
คงจะทำให้เราต้องต้องอยู่กับมันก็เลยต้องกลับมาเล่นครับ
กลับมาเล่นดนตรีนะ
ครับผม
ชีวิตนักดนตรี ในช่วงโควิดนี่เขาเรียกว่าระส่ำระสายกันมากนะนักดนตรีในช่วงโควิดนี่บางคนเนี่ยขายกีตาร์ไปหลายตัวนะเพื่อนผมเนี่ยเพื่อให้มีชีวิตรอดเพราะว่าตอนที่มีเศรษฐกิจดีๆนะซื้อกีตาร์มาเยอะ <laughs> แต่พอช่วง ก็เรียกว่าเจอโควิดเข้าไปเนี่ยไม่มีงานกันเป็นปีๆสองปีจำเป็นต้องขายเครื่องดนตรีกันไปนะฮะ พี่เดี่ยวฮะช่วงโควิดประสบปัญหาอะไรพวกนี้ไหมเป็นนักดนตรีด้วย
ก็ ปัญหาอย่างมากครับ ทำให้ชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะก็คือก็คือไม่มีงานเลยครับเพราะเล่นดนตรีผมเล่นดนตรีอย่างเดียว
นะ อ๋อ
แล้วก็ ทำอย่างอื่นก็ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้ดีกว่าประมาณนั้นนะฮะร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยตอนโควิดก็
อืม ครับ
เคยไปทำก่อสร้างด้วย
เอาเลย
เคยไปทำนะ
โอ้โหหลายหลายแนวมากเลย
เคยทำเคยทำก็คือมันต้องต้องลุยครับ
<laughs> ครับ
ก็เลยต้องไปแต่ทีนี้พอหลังโควิดก็ มีโอกาสที่ดีก็เลยได้มาที่นี่
อืมมาอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วเราไปเจอกันได้ยังไงเนี่ยเฮงเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
จริงๆเฮงเจริญรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่ผมเล่นดนตรีสระบุรีฮะ
อ่า
เพราะว่าเฮงเจริญก็หรือจานครเนี่ยก็คือเป็นเคยเล่นดนตรีเพื่อชีวิต
อ่า
ที่สระบุรีครับ
อ๋อ
ร้านเพื่อนเพลงขอขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงก็แล้วกันนะเป็นพี่ชายที่เคารพนะ
ครับครับครับ ครับ
ก็เป็นร้านเดียวกันนะก็เลยรู้จักกันทางนู้นนะ
อืมก็เลยรู้จักกัน
แล้ว ใช่ครับ
พอช่วงหลังโควิดช่วงโควิดนักดนตรีซบเซาแล้ว
ก็เลยได้คุยกัน ใช่ครับ
ก็เลยได้มาพบเจอกัน
ครับผม
มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
มาอยู่ที่นี่เนี่ยเรามาเล่นดนตรีไหม
ก็คือใช่ครับเล่นดนตรีตรงนี้อยู่กันแบบว่าเป็นครอบครัว
ครับ
คือช่วยกันทำงาน
ครับ
ทำ
ช่วยกันเล่นดนตรีด้วย
เล่นดนตรีก็ช่วยกันเล่นด้วย
<laughs> ครอบครัวนี้ตัวโน้ตนะ
ใช่ครับครอบครัวตัวโน้ต
มีพ่อแม่ลูกเล่นดนตรีกันหมดเลยนะหลานอะไรนะฮะ
ครับ ลุงปู่ตาลุงอะไรเงี้ยนะ
เออเล่นดนตรีกันหมดเลยเห็นแต่เครื่องดนตรีนะครับผมว่าน่าจะเป็นร้านขายเครื่องดนตรีแล้วนะที่นี่
ครับ
โชคดีนะฮะโชคดีครับนี่
บรรยากาศอบอุ่นถ้าที่นี่อบอุ่น
ครับ
อบอุ่นมาก
มาอยู่ที่นี่เนี่ย พี่พี่เดี่ยวแบบตอนกลางคืนมีเล่นดนตรีไหม
ก็คือที่นี่เลยครับ
คือเล่นประจำไปเลยนะ
ก็คืออยู่นี่เลย
ที่นี่เนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายและที่สำคัญเนี่ยช่วงโควิดทำให้นักดนตรีชีวิตนักดนตรีนี่ผันเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
พี่เดี่ยวในฐานะที่เล่นดนตรีเจอโควิดเข้าไปพี่เดี่ยวมีข้อคิดอะไรบ้างฮะที่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเราผ่านตรงนั้นมันมาได้ในฐานะที่เป็นนักดนตรีเนี่ย จะบอกคนรุ่นหลังหรือบอกเพื่อนนักดนตรีด้วยกันว่ายังไงบ้างว่าเราจะผ่านมันมาได้ยังไง
ถ้าจะบอก <coughs> ว่าผ่านโควิดมันก็ผมว่ามันอยู่ที่โชคด้วยอันหนึ่งต้องมีโชคด้วยนะมีโชคด้วยแต่ว่าจิตใจเราก็สำคัญนะ
อืม อืม
จิตใจสำคัญเพราะว่าเพื่อนผมนี่จากไปมีหลายคนนะใช่ครับในช่วงโควิดผลจากโควิดเนี่ยทำให้
เหรอ
มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือต้องต้องไปก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยนะทีนี้
ครับ
เอ่อผมจะบอกยังไงบอกว่า ต้อง พยายามคิดในแง่บวกครับคิด
อืม
คิด ทัศนคติของเราอะไรเงี้ย
คิดบวก
ต้องสู้
ไม่งั้นเราอยู่ไม่รอด
ไม่ได้ครับไม่ได้ก็คือมันมันมันแย่มากอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ
ช่วงที่ผ่านมา
คือคือทุกคนแย่กันหมดแต่ว่าใครที่ไม่สามารถที่จะคิดบวกได้นะ มันก็จะมีแต่เรื่องลบๆๆๆจนกระทั่งอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ มันจะเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ย
เออ
ใช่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 
ซึมเศร้าบางเพื่อนผมนี่ก็มีนะครับในช่วงโควิดนี่ต้องจากโลกนี้ไปเพราะโรคซึมเศร้าบางคนก็ปลิดชีพตัวเองเพราะว่า
ใช่ ครับ
ไม่ไม่สามารถทนได้กับ
ใช่ครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวของคนดนตรีนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่า เราเจอปัญหา ผมเชื่อว่าทุกคนเจอปัญหาแหละผมก็มีปัญหาทุกคนก็มีปัญหาแต่ว่าเราจะผ่านมันไปได้ยังไง
ใช่
การคิดบวกเหมือนที่พี่เดี่ยวบอกเออมันก็จริงนะ ถ้าวันนี้เรานั่งคิดลบอยู่ก็คงไม่ได้ทำอะไรนะ
ใช่ครับ
<laughs> การคิดบวกเป็นเรื่องสำคัญมากครับแล้วนักดนตรีนี่อารมณ์อ่อนไหวด้วยนะ
ใช่ครับ
เอะอะไรก็แบบมันอิน
ครับมันกระทบ
<laughs> กัน
ก็มันมันอารมณ์มันจะอ่อนไหวใช่กระทบปุ๊บมันกระเพื่อมมันอารมณ์มันกระเพื่อมอะไรเงี้ย
ใช่ มันเร็วมาก
ครับผม
รับรู้ได้เร็วแล้วเจอปัญหาแล้วทีนี้กลายเป็นว่าเราเนี่ยเหมือนเหมือนคนอื่นเจอปัญหา ห้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะจิตใจของเราเนี่ย อ่อนไหวเหลือเกิน
เราคิดละเอียด
คิดละเอียดไป
คิดละเอียด
นะครับนี่แหละคุณผู้ชมครับอยากจะรอดต่อไปอยากจะสู้ชีวิตต่อไปคุณต้องคิดบวกครับเพราะว่า คิดลบไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเรามาเล่นดนตรีกันกับพี่เดี่ยวดีกว่านะเพราะพี่เดี่ยวเนี่ยร้องเพลงได้เยอะมากแล้วก็เล่นดนตรีกับนี่ฮะโชคดีครับ
สเต็ก
สเต็กเนี่ยนะฮะ
สนามบินน้ำนะครับนนทบุรีนะ
เออ คุณมาฟังได้นะที่นี่นะ เผลอๆเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารอยู่มาเล่นตีเล่นตีเสร็จก็ไป
ครับผม เช็คบิลต่อครับ
ทำอ่ะ เช็คบินเช็คบิน
ก็เป็นครอบครัวครับครอบครัวครับ
ครอบครัวสนุกสนานที่นี่นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราแจมกันหน่อยดีกว่า ขอบคุณพี่เดี่ยวมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ